อนุทินพร้อมสนับสนุนยาต้านโควิดให้กรุงเทพมหานคร ระบุให้ความสำคัญกับสุขภาพประชาชนก่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเผย กระทรวงสาธารณสุขพร้อมให้การสนับสนุนด้านเวชภัณฑ์แก่กรุงเทพมหานคร ในการรับมือสถานการณ์โควิด -19 แต่ไม่เกี่ยวข้องกับระบบบริหารจัดการที่ถือเป็นอำนาจหน้าที่ของผู้ว่ากทมค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า ภาพรวมการระบาดโควิด -19 ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร แตกต่างกับพื้นที่ต่างจังหวัด เพราะกรุงเทพมหานครมีเฉพาะโรงพยาบาลหลักไม่กี่แห่งที่รองรับผู้ป่วย ไม่เหมือนกับโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ที่มีโรงพยาบาลอำเภอ ดังนั้นการเข้าไปช่วยเหลือทำได้แค่ให้การสนับสนุนด้านเวชภัณฑ์และยา ไม่เกี่ยวข้องกับการบริหารงาน แม้ในอดีตเคยมีปัญหา แต่ยืนยันว่าการให้ความสำคัญกับสุขภาพของประชาชนต้องมาก่อน
มีโรงพยาบาลอำเภอพูดง่ายๆมีแต่โรงพยาบาลหลักๆแล้วก็ ระบบการสาธารณสุขก็เป็นเอกเทศขึ้นอยู่กับการบริหารของกรุงเทพมหานคร กระทรวงสาธารณสุขเคยเข้าไป ช่วยเหลือบางครั้งถูก ขอให้ออกมาก็มีแต่ว่าเราก็ไม่ได้กังวลอะไรหรอกเพราะว่า เราไม่ได้โกรธอะไรหรอกไม่ใช่ไม่กังวลไม่ได้ไม่พอใจอะไรเพียงแต่ว่า เราก็เห็นเรื่องของสุขภาพของพี่น้องประชาชน สำคัญกว่าแต่ถ้าเวลาเราถูกเขาเชิญออกมา เราก็ต้องออกเพราะว่า โดยหลักแล้วเราไม่มี อำนาจที่จะเข้าไป ดูแลในเรื่องของนโยบายในเรื่องของการปฏิบัติการแต่เราก็เลยออกมาเป็น ฝ่ายสนับสนุนแทนคือเราจะบอกเอ้ยงั้นก็โยนให้ กรุงเทพมหานครรับผิดชอบไปทั้งหมดเลย มันก็ยังมีอะไรที่มันข้องเกี่ยวอยู่เช่นเขาก็ใช้ระบบสปสช.ของเราอยู่ใช่ไหมต้องเบิกเงินค่ารักษาจากสปสช.เรื่องยาเรื่องวัคซีน ก็ยังต้องผ่าน การ supply จากกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้จัดหายาจัดหาเวชภัณฑ์ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดโอ้เราเล่นการเมืองนะ เราไม่ส่งยาให้เราไม่ส่ง บอกทุกอย่างก็เป็นเอกเทศการตัดขีดเส้นแบ่งกันนี้มันก็ไม่ได้เพราะว่า ก็ประชาชน ก็จะได้รับความเดือดร้อนเพราะฉะนั้นเราก็พยายามทำในส่วนที่เรา สนับสนุนให้ได้มากที่สุดแต่ในเรื่องของการบริหารจัดการเราเข้าไปยุ่ง